อืมอ่า โอเคกา ก้าวคืนตัดเอียงของแท้ กลับมาเลยจ้าไป เคอร์ทูมี หวังว่าเกมนี้จะไม่เพน แล้วมันลิขสิทธิ์ เนี่ย เชี่ย ทุกคนไปไปไป คุยกันคุยกัน ดีพิซซ่าลาเต้ เอาใหม่เอาใหม่ จะดัดอีก เอาใหม่จะทำ ฉากตลก ลาลีโนลาลีน่าปัก เฮ้ยเอาใหม่ โอเคขอไม่ทำละ เธอโฮบับ เจอว่าเอ้ยมันได้ตามมาเมื่อกี้ เอาชั้นดีอยู่ต้นเกมใช่ไหม ตัวชั้นดีของเราอะ มันทำให้ดี ตัวเลี้ยงจัดได้แถม จัด จัดก็หยุดชั่วคราวได้ ให้สายจะปีรันนะ ก็แค่หยุดชั่วคราว ปล่อยปุ๊บ ไอหมามา แกมเมอร์ ผู้น่าสงสารแกมเมอร์ผู้น่าสงสารเนี่ย ไปกันนะแต่ไปที่ฉากตอนที่เอาปั๊มกินไปที่ แคมป์เลยแล้วกัน อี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  ดูดูดูเธอต้องตายอาบีไลดีดีโดบ ดุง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  อาจจะได้ไป รอของ Eye of Cthulhu จะ แต่จริงก็มาหลอกดิ แต่จริงก็มาดี ดูดิ โดนไป นี่ จะขี่ วัดวักทองเยอะแท้ กินมาดิ วางแล้ว ขึ้นไม่ได้อะโอ้ย ใช่ ก็จะขี่ได้เออทุกคน เดี๋ยวผมขี่ได้ มันจบแล้ว What up กินไปหนึ่งอัน เป็นไง หกเจ็ดเดียวเออ ตะปูยี ตะปูยี ปูยี ปูยี คุณพี่ เข้ามาได้เลยจ้าปืน น้อยสุด คุณ ตอนนี้อีอาจจะไม่ค่อย ตกเท่าไหร่ขอโทษด้วย แต่ว่า อืมชัดเจนหกเจ็ดเปิด พอ พอกับหกเจ็ดทีไม้คอมพับ เวลาสำคัญสุด เกิดไม้คอมพาเดี๋ยวไว้ทีหลัง อ่าอาวุธชั้นดี ไม่ต้องยาวขนาดนั้นคำพูด พัวเอาไว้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 จะกาดตัวตาจะจับก็จะ เกิด ตุงตุงตุงจะโหตุงตุงตุงจะโห เฟรมบอยเปิดเฟรมบอย ดูไอ้นัดเฟรมบอย เอียบ เปิด จะมีผู้หญิงเข้ามาไหม บีจีลาลี บาลาบีไล อีซีดีโน บิดดีโดและเป่าคาถา จะไปเจอที่ ก็จะสแกนได้ ว่า อยู่ดีๆมันก็ติดเลย นี่มันนายตีนายนะอีลูกวูลืด แป๊บนึง เธอก็ตายเธอก็ตายเอ้ยรอบ เนี่ย ไม่หาเท่าก็ตายละ ไม่ทันชัว โยโยโย ลาย ยินมาขอ อาเธอเธอ ลาบียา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 ยแอดบอม เอไรอะดียาอีดียาวอะไอ บะอูดาวยูไอ What is my hello? Little do you know I will well bum get I market เอาเบาสีสีเอ็ดโอเวอร์ไลฟ้า อีท่าที่เจ้าอะไร เอาอะไรมาเจ้าอะไรเอาน้ำมัน เฮ้ย ว่ามันอยู่นี่ได้ยิน เดี๋ยวเปิด กัดต่อเปิด รอบนี้วัดจริงนะ เอารอบนี้วัดจริงแถมดวงสวยอีกเลย ไม่การ พูดกันตัดตรงการต่อเลยทั้งนั้น นี่เลย ไอ้หนุ่มรุยฟอร์บายพา บายถือวิวขาดจิตา บอ เยอะ ไอ้หนู In my house after to up up after ทานอาเบียบ รอดอะ Right in my cup คุณตอบดิ โอเคขอบ โอเคเงียบเลยทีนี้ ยิ้ม ขอร้องอย่าให้ลิขสิทธิ์ขอร้องขอร้องดิขอร้อง มึงนอกเปิดเพลงลิขสิทธิ์ชัวร์ เฮ้ย ห้าร้อยได้ เชียนข้า เชียนเผาไม่ได้ หนึ่งโอ้ยคงมือในคงโอ้ยโอ้ยตัวนี้ ไม้คอมพาด ปืด ปืด ตืดตืด ตืด ดืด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  ไม่ได้ล่ะ หนึ่ง ตอนนี้หมามันช่วยเราอยู่เราต้องการหมามาก มันคือที่รวมกันไก่หมดเลย เออแต่ หมุนไปหมุนไปหมุนไปตีไปหมุนไปหมุนไปหมุนไปตีไปหมุนไปหมุนไปหมุนไปตีไปหมุนไป เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มันการเสกสองตัว ปีจับไป ไม่เข้าแคมป์ไฟ โดนตุ่ม เปิดเข้ามัน Dry in my call เก็บกัด จำงั้นตีจุ๊บมา เดี๋ยวกูมาก่อน ชื่อพอใจคุณ ตื้อตื้อ ว่าแมปวิดโ คิดกับ โอ้ยเลือด พูด คิดเลย ก็คือ มาเจอกับสเต็ก ชาลีแอตเต็ก ชาลีเดอะเต็กไม่ใช่เหรอ ทุกคน มา มา กระทั่วเบิร์ด คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยอาจจะถึงหนึ่งชั่วโมงก็ได้ เพราะว่าผมก็เล่นเพลง ตึง ตึงฮะ อะ easy easy กันค่ะ อย่างนี้เราก็ได้แต่เลี้ยงแต่เลี้ยงอย่างหมาฟรีเลย แบบ แบบ easy กันฆ่าหมาด้วยนะ นายรู้ไหมว่านี่คือ เนื้อที่ไหนไม่รู้ งุ่มเรียบร้อย ชื่อชอบมากเลยแคช เดี๋ยวเราจะเป็น เดี๋ยวเราจะ เทพ เฮ้ย
L N W
เทพ
O F O N O O E new.
แห่งนี้ เทพแห่งนี้ ยังไงนะ เออได้มาเร็ว มาตำรวจเปิด ไม่ใช่ เวลาที่อาทิตย์ได้ถึง กักกักอยู่ในกันนะฉันเพื่อเธออยู่ล่ะ เอ้ยตามมากัน ที่ ที่นี้ที่นี้หมด จะทวิกทวิก หัวของใจทวิกทวิก ทวิตขอบคุณเด้ว้าวเออทำไมเสียงมันต้องบูมไม่ด้วย ไปต่อ หมาจะมาทำไม เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวตายง่ายจัง คลิปนี้สำหรับผู้ใหญ่เปิด เพราะว่ามีคำว่าตายด้วย เฮ้ย มานี่ มาอยู่นี่ มามาช่วยคุณได้ นี่สิฉันมีอะไรให้คุณ เทียนไฟ เทียนข้าใครจะแตะ ดู ไม่ละว่าดู ด้านบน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 เร็วเร็วเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วเร็ว วิ่งเร็วเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็ว ด้านบน เลยเดินมาตะ เลยเดินตามมาไม่ตุน ไปดิก็มามาเจ้าเทพเจ้าเทพมานี่ เจ้าเทพยึดใต้ เปิด มา เจ้าเทพเกือบตาย เออตามนั้นแหละเจ้าเทพ เจ้าเทพเก่งมาก นึกว่าหมาที่บ้าน เลี้ยงหมา เฮ้ย มาพิเศษเลย สุดแตก กูแตกโอแตกเกิด เปีย รถอ่ะ เอานี่ แพ้อะไรฝุ่นเปิด ไม่ได้แพ้อะไรฝุ่นเมื่อกี้นะมันแค่เล่นมุก โอเค มาดีกัน ดีกันของเรา ช่วยได้ เอ๊บ้านใคร ผมเจอบ้านใครไม่รู้อะ เอ้านี่มันอะไร เจ้าเทพ ไม่ต้องช่วยก็ได้นะ เอ๊บ้านไผ่นี่ ไม่ใช่ต่อไปเป็นทวีตนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ทวีตดิทริก ทริกทริกออทริก ที่ตัวเดียวกันนะ ไม่ใช่ถูกตัวละ ตื้อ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  ตื้อ ตื้อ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  เทพ ดู มาเทพกับบ้านกันเปิด บลาบายเฮ้ย ตกใจหมดเลย เกือบตาย เออ เกือบตาย I'm from Thailand
I M M F R O M from
แค่ พูดผม มาจากไทยแลนด์
E A I L L A L A N
ถ้ามันตัดคลิปเพราะว่า
F
พื้นที่ไม่พอก็ขอโทษด้วยนะ
F D.
คุณ I'm from Thailand เปิด Thailand I'm from Thailand เออ เข้าสู่งานจะไปดีเดียนไปดีเดียน เดียนเอออะไรของเธอมาตาแต่ทานเปรี้ยว ลูมาน ดูความลุงกันนี้ โกโกวา ตาบู มันจะลงเร็วเกิน โอ้ย เสียดายที่ไม่ได้ทริกกับทริก ทริกกับทริก ลีดเปิด นี่หาเนื้อให้หมา หมาที่ยังไม่ได้เลี้ยงอันนี้คือหมาที่ของผมเปิด สาเหตุที่ผมตั้งชื่อว่าเทพ ก็หมาผมเป็นเทพเจ้าทุกคนแช่ระเบิดเลย เทพ เจ้าเทพก็โหดเกิน ฉันเปิด เฮ้ย อนุญาตอยู่ กินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไปกินเข้าไป อืม ต้องการมาสองตัว เพื่อจัดการไอ้นั่นเพื่อ ไปเลยกันเดียว โอเคได้มาเขา ที่หนึ่ง อันนี้ ตั้งชื่อว่า
Sh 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 P U U O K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 
ทอง
P O N G K U N Hong Kong Hong Kong.
ตั้งชื่อนี้ก็คือชื่อเพื่อนผม แล้วก็อย่าล้อชื่อเพื่อนผม เปิด โอเคมามา ไปเผามันพวกเราไม่ใช่มาแข่งพวกเราคือก๊อปปี้และกูบี้คือเออ เขาไม่พูดหรอกมันน้ำเร็วเดิน กลางคืนกำลังจะมาแสดงว่าเราก็ใกล้ได้ทวีตทวีตแล้วสินะ แล้วแผนที่ไว้ใส่ แผนที่ แผนที่ ไม่ใช่ไม่ใช่ จบ จบ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไอ้ด้านล่างใช่ไหม โอเคใช่ อันนี้ไม่ใช่ชัวร์ เฮ้ย แบบไผ่ เดี๋ยวแบบไผ่ อยู่แล้วไง ทุกคนสวยแล้วไง แบบหายอ่ะ ไปกันทุกคนแล้วแต่มันทางไหนเนี่ย แกล้งกันทำไมเนี่ยผู้เล่นนั่นน่ะ มันมีหมาไปเยอะ ไม่ได้เห็นชิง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 เปิด เจ ซี เดซี อาร์ไมไลออฟยู I'm happy มาเจ็บ เจ็บเทพช่วยด้วยเทพช่วยด้วย ช่วยด้วยเจ้าหมาเทพ ไอไอไอวีใจ อาลี เอ็นไอ วายอีซาอีซี อินไล มาฟินใจบายบายทุกคนผมไม่เล่นแล้วนะเอ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนว่าแผล เพื่อนบางคนมันจะมีคน เยี่ยนจัด พี โอ วี ไม่เพื่อนหิวฉันก็หิวเหมือนกันเพื่อน ตุงตุงตุงตาหัวละตุงตุงตุงตาหัวละกันน้ำมันแอนมาดูดูบาคนลงตุงตุงตาหัวละตาหัว ละตุตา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 ตีตีตีตาหัวละตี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 ตาหัวละเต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  ตาหัวละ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  วายวายเอมันได้ได้เอมันทำไม โจมน้ำ โก้ผมได้เพชร เอาเบ็ด โอเคงั้น